<coughs> อ้าวเฮ้ยสวัสดีคนไทยที่ลำไยข้างทางที่ขอทางข้างถนนที่มีคนยนต์เดินผ่านไปผ่านมาแถวหน้าสภาที่มีคนบ้าติยายืนดูดไปกัญชา วันนี้ก็อยู่ผมคนเดิมครับใน BlockmanGo ครับ โอ้โห กลับมากันอีกแล้ว วันนี้ก็ไม่ตามเคยแล้วตามภาษาคนเก่ง ตอนนี้ก็แบบจะแบบมาสอนจัด rune หน่อยก่อนเล่นเกมถ้าคนที่เล่นแบบผมนะ คือสิ่งที่แนะนำในการจัด rune นะครับ คือไอ้ rune พวกนี้ครับ ไอ้ rune ตีระยะเพิ่มเนี่ยเอามาใส่สักสองเมตรครับเวลสาม แต่จะใส่มากกว่านั้นก็ได้แต่ผมคิดว่าไม่ดี แล้วก็อันที่ผมแบบ ค่อนข้างแบบอยากให้ใส่นั่นคือไอ้เนี่ยครับ rune ตีเร็วครับ ผมใส่สองเม็ดเลยรับประกัน ดีดทุยโคโคเม็ดไอ้เหี้ย แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมแนะนำให้ใส่ ถ้าคุณมีก็ต้องใส่ นั่นคือดูดเลือด คือดูดเลือดนะเอาเนี่ยอยากอยากให้แนะนำเป็นเวลสามมากกว่า เพราะคือเวลสามคือดูดเทีย บอกคำเดียว แทบคุณไปอมตะได้อะถ้าแบบคุณมีสักประมาณห้าเม็ดเนี่ย ใส่ตีเร็วอีกอันหนึ่งอะโอ้โห ตีทีแทบเป็นอมตะ จริงแล้วว่าพูดมากเสียเวลาเกินแล้วกวนไปนะครับคุณผู้ชม งั้นเดือนแล้วคุณขอเริ่มเกมด้วยกันครับคุณผู้ชม โอเคก็ตัดมาด้านตึก โอเค กูก็ไม่รู้กับว่าจะเรียกด่านไงดี แต่แม่งเรียกว่าด่านตึกเนี่ยดีสุดแล้ว แล้วก็แบบแล้วก็ด่านกันเตียงก็มีโปรโมชั่นที่แบบล่อตังกูเกิน แต่กูก็ไม่เติมไง เพราะพอดีพี่มันสายฟรีไอ้น้อง ถึงของมันจะล่อจาล่อใจล่อแบบความจนของพี่ก็เถอะ มันจะล่อให้พี่กลับไปจนแน่ๆเหี้ยเติมทีประกันจนชัวร์ แต่การเติมมันก็ไม่ผิดหรอกอาเจ็บมันก็อยู่ที่แบบเรามีตังค์ใช้ไหม บางคนที่เติมทีแม่งไม่สนเหี้ยแม่งก็บ้านจนไปเถอะส่วนบางคนที่แม่ง ไม่มีตังค์จะเติมแต่ นี่มีตังค์จะเติมแต่ก็อยากเติม แต่เติมไม่ได้ มันก็ มันก็ไม่ผิดดอก เมื่อผมเนี่ยมีตังค์ไอ้เหี้ยมีตังค์แต่กูไม่เคยเติมหรอก ไม่ใช่พอนะยังไม่ยืนยันตัวตรงเว้ย ตัวตรงเหี้ยตัวตรงดิวะ คือผมยังไม่ยืนยันตัวตนไงครับ ว่าแบบผมจะเติมได้ไหม แบบยังไม่ยืนยันตัวตรงว่าจะชำระพวกเงินพวกนี้เออแบบยังเติมไม่ได้ แต่โตไปกูก็เติมแหละ แต่แต่ยังไม่เติมหรอกไอ้เหี้ยเพราะเนื่องจากกูยังหาตังค์ไม่ค่อยได้ช่วงนี้ยังจนอยู่เลย <coughs> เศรษฐกิจช่วงนี้แม่งลำบาก โอ้โหน้องสาวคนนั้นน่ะทำไมน้องต่อบล็อกได้ค่อนข้างเฟี้ยวเอาเรื่องเลย ส่วนน้องเหลือคนนั้นเหมือนอยากข้าวอยาก ไปคุยกับรากม่วง ถึงกับกระโดดโดดเต้น เฮ้ยน้องลอย โอ้โห น้องมีมีมีใบห้าแฉกใช่ไหม มึงต้องโดนคมแฝกมึงดูมึงดู เนี่ยรูมันตีเร็วมันมีข้อดีตรงเนี้ยคือแบบมันตีเร็วอะทำให้ศัตรูตีไม่ทัน พอศัตรูตีไม่ทันปุ๊บศัตรูก็จะน็อกไปคุยรากม่วง ว้าวน้องแดงคนนั้นน่ะเหมือนมองหน้าพี่นี่ยากไปคุยรากม่วงไหม พี่พาไปคุยได้นะแต่ตอนนี้พี่ยังไม่ว่าง ต้องมาเคลียร์ก่อน กูไม่เข้าใจมึงเท่าทำเฮี้ยพวกมันเนี่ยเออด่าสักที โอเคมาเคลียร์วะ เป็นไงไอ้เหี้ยกูจะตีหน่อยแม่งตีไม่ได้โอ้ไปเจอไอ้ทีมแม่งไม่เก่ง ไอ้เมื่อกี้มันเล่นเหี้ยมันเนี่ยคือกะให้กูแบบเดินไม่ได้หรอแบบเอาไอ้แบบ เฮ้อารมณ์ดีแล้วกูไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องเสีย เฮ้อารมณ์แล้วก็ลืมบอกไปครับวันนี้แบบมีคนใจดีครับส่งกุญแจเจ็ดสิบห้ากุญแจมาให้ผมครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยครับคนที่ส่งมาให้ครับขอบคุณครับ ต้องขอบใจด้วยนะใครที่แล้วก็เขาก็ส่งชิ้นส่วนกุญแจอย่างอื่นมาให้ด้วย ทั้งสามร้อยกุญแจโอ้โหก็ดีใจแต่ชิ้นส่วนยังไม่ครบเลย ต้องรอไปก่อน ถ้าครบเมื่อไหร่คนจะดีอ่ะคุณแบบกีการ์ดอ่ะ เอาเจ ส่วนวันนี้แม่งก็เหงาชิบหายไม่มีน้องมาเล่นด้วยไอ้เหี้ยโคตรเศร้าเลยน้องแม่งก็เลิกเล่นไปก่อนแล้ว ลูกงี้น่าเล่นให้ไวกว่านี้สักนิดนึงโง่ เศร้าเลยกูไอ้เหี้ยเล่นคนเดียวเหงาไม่ง่อย เศร้าแล้วป่าเปลี่ยวไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยไม่มีน้องมาเล่นด้วยโอ้โห เมื่อก่อนนี่ไอ้เล่นคลิปแบบนี้กูก็ไม่เหงานะเพราะตั้งจากสมัยก่อนกูเป็นคนอยู่คนเดียวไงแต่พอมีน้องเข้ามาอยู่ด้วยโอ้โห รู้สึกอยากเล่นกับน้องแทบทุกตาแต่ตอนนี้แม่งน้องไม่อยู่เศร้าโอ้โห เรื่องมาเศร้ามาข้ามมาไม่ให้กระเด้าเอ้ยกล้องไปกระเด้าอากาศไปก่อนแล้วกัน เฮ้โอ้โห รู้สึกแบบเตียงมันจะกันไวแบบสี่คูณร้อยเสือเกิน แต่ด้วยความที่แบบ มันไม่มีใครอยู่ แล้วก็ต้องเป็นคนดีครับช่วยแบบทำให้เตียงเขาว่างครับ ขออนุญาตทำให้เตียง เฮ้ยอย่าตีพี่น้องสาว พี่บอกว่าอย่าตีพี่พี่เจ็บอ้าวกูเจ็บ เมื่อกี้อะเน็ตกูปิงเน็ตกูเป็นเฮี้ยไม่รู้โอ้โหเน็ตปิงอยู่ได้ เน็ตกูเป็นเฮี้ยมากไหมน้องเน็ตเดี๋ยวพี่ก็ต้มสักสองสามปีให้น้องไปคุยรากมะม่วงแล้วแบบแทบลุกขึ้นมาไม่ได้เลย มึงรู้ไหมดาบทองกูเสียไปมึงต้องชดใช้ด้วยอะไร เมื่อกี้กูกดแค่รอบเดียวแม่ง double ให้กูเลย เหมือนรู้ใจ แต่ไอ้ที่เนี่ยไม่รู้เลย แป๊บนึง อย่าเพิ่งห้าว กูก็บอกว่าอย่าเพิ่งห้าวเดี๋ยวกูพาไปคูราชม่วง ไอ้เหี้ยกูก็บอกอย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งห้าวเดี๋ยวพี่พาไปคุย เตียงกูแตกแล้วเหรอ แตกตอนไหน อี กูรู้สึกเหมือนวันนี้ไม่มีน้องเหมือนขาดบางสิ่งบางอย่างให้กูแบบขาดความกระปี้กระเป๋าอยากจะต่อยคนอื่น เศร้าวะตัดไปคลิปอีกแล้ว มันไม่เคยกดไตกูใช่ไหม โอเคก็ตัดกันมากูก็จากที่กูได้ระบายความในใจไปไปส่องเปิดแล้วโดยการไม่อัดคลิป โอเคก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วคือกูก็คิดอยู่ไงว่ากูจะยังไงดีให้ชนะทีมคนอื่น เพราะจากดูจากเพื่อนเราที่แบบไอคิวมันไม่ถึงสามร้อยอ่ะ มันเล่นไม่เก่งไง แล้วส่วนเน็ตของกูที่แม่งค่อนข้างจะ ดูจากสถานน่าจะเฮียเอาเรื่อง ทำให้กูคิดว่าถ้ากูเล่นไปนานๆนี่กูว่าอยู่ดีอาจจะลืมปื๊ดทุบเพดาน ตกโลกตายชัวร์ เดี๋ยวนะกูคนคิดว่ากูต้องรีบปิดกูต้องรีบปิดตามสไตล์คนเก่ง ซื้อน้ำแดงฮิวบอยก่อนแป๊บนึง นี่น้ำแดงของเขาดี สองสามปื๊ดก็พอแล้วแค่นี้ก็ร้อยอะ ตั้งแต่มีบล็อกข้างๆนี้มามันก็ต่อไอ้ต่อทางตรงอ่ะแม่งต่อเก่งนะเว้ยแต่พอไอ้ต่อแบบบล็อกขึ้นเนี้ยมันยากเว้ย เอาพอแม่งไอ้เป็นสะดุดมือนี่ คือเพื่อนกะจะไม่ตีเตียงใช่ไหม คือต้องให้มาตีเตียงให้ใช่ไหม ปึ๊บ อืมบึ้มตัวนี้พอ ดูดิมันจะแบบมากันไหม โอ้โหมันมากันแต่มากันด้วยแรงความแรงมันด้วย น้ำยาเขาแดกแป๊บนึง น้ำหมักน้ำแดงฮิวบอยรู้จักเปล่าของถวายจาก พูดนับถือกูเว้ยนี่น้ำแดง น้ำแดง มึงรู้จักเปล่าฮิวบอย โอ้โห โอ้ยไอ้สัตว์ใครติใครปาไฟมาวะ อีเหี้ย มึงตามมาตอนไหน ต่อมาตอนไหนไอ้เหี้ยกูบอกคำเดียวถ้าเวรกรรมมีจริงกูว่าเวรกรรมแม่งตามมาแดกกูแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งมาลุยมาตุ้ยร่างกูไอ้สัตว์เอ้ยเย็ดแม่ง ไปคุยรากม่วงเลย กูรู้สึกจะเริ่มแบบเริ่มแบบมีไฟที่หัวแล้วเริ่มแบบอีกไม่นานจะเป็นแมกมาแล้ว เอามีน้องมาดูมีน้องมาเล่นกับเราใช่ไหมเดี๋ยวมาดูเฉย โอเคกูก็เตรียมพร้อมเมื่อจะเกมจะเริ่มเนี่ย กูจะรีบปิดเกมแล้วร้อนก็ร้อนพัดลมกูก็ไม่เปิดเพราะกลัวเสียงลมแม่งจะบังเสียงการในเกมกู กูไม่เคยเข้าใจอ่ะไอ้เหี้ยว่าทำไมไม่เก็บแค่เสียงปากวะ โอเค ใช้กุญแจใช่ไหมบ้านเรารวยอยู่แล้วน้องให้มา ต้องใช้ให้คุ้ม เนี่ยมันขึ้นอันนี้มานี่คือยังไงวะกูกูก็อ่านไม่ทันหรอก มองหน้าอยากมีเรื่องเหรอ เป็นเหี้ยอะไรเรื่องมาเฝ้าหมาขาม้าไม่ให้กระเด้าเหรออยู่ว่าอยากไปกระเด้า มึงก็ไปชักว่าวก่อนนะไอ้สัตว์ถ้าหมาไม่ให้กระเด้าอ่ะไปชักว่าวก่อน โอเคไหม ไปชักว่าวก่อนถ้าว่าวมาขึ้นติดต้นไม้เมื่อไหร่ค่อยกลับมาหากูเดี๋ยวกูซ้อมปีนหลังคาต่อ เนี่ยเหมือนมันรู้เหมือนมันรู้ โอเคมึงรู้ว่ากูพูดอะไรใช่ไหม ไอ้เชี่ยกลัวแม่งกูกลัวมันบ้าแน่ เพื่อนของคุณมาเฮียอ่ะมามามาดูกูเหรอ มาดูเกมโอ้ช่างแม่งมันอะมันจะดูกูก็ไม่รู้อะช่างมัน ช่างหัวมัน โอเค <coughs> กุญแจแล้วก็ คือมึงต้องการอะไรครับคือต้องการเฮียอะไรครับ คือมันกระโดดรถเต้นเตียงกาสาบตกคอหักตายครับเพื่อนโอเคเกมเริ่มอะ ก็ยืนพูดไปสักพักหนึ่ง กุญแจ อืมอืม <coughs> เอ้ย บางครั้งกูคิดว่าการสุ่มแม่งมันคือมันแบบมันไม่ได้ล็อกคอไอ้เกมเนี้ยอยู่ในอันแถวสุดท้ายมันล็อกหมด ยังแม่ง เขียนมาปุ๊บกูไม่อ่าน กูขี้เกียจ ฮึ หัวแจ้งนี่อย่างเหี้ยไอ้สักอย่างเนี่ยกูก็ไม่อ่านเว้ยกูขี้เกียจจำไว้เว้ย ความขี้เกียจคือทุกสิ่งทุกอย่างของกู มีแค่ความขี้เกียจที่กูอยากมีอย่างเดียว โว้ เฮ้ยเมื่อตานี้เจอคนมีสมองว่ะคนมีไอคิวชัวร์ กูดูจากหน้าตาแล้วก็เน็ตความปิงของเน็ตกูแล้ว กูว่ากูกลับกูว่ากูเลิกเล่นดีกว่าถ้าจบตอนเนี้ยกูคือกูแบบมึงคิดไปดีกว่า ใครจะฆ่ากู ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งจิตใจทำด้วยเหี้ยอะไรมึง โอ้ แป๊บนึงกูมีใช่ไหมโอเคมีตรวจสอบก่อนว่ามีไหม กูเบื่อไอ้พวกเหี้ย ปักห่า เล่นแบบคนดีเขาเล่นกันไม่ได้หรอมึงเล่นเหี้ยขุดบล็อกเพื่อน มึงฆ่าแล้วมึงได้เหี้ยอะไรกูถาม กูถาม มึงฆ่ามึงได้ของเหรอกูถามนี่ มึงฆ่ามึงได้ห่วยเหรอโอ้โหไม่มึงได้เลขตัวหลังไอ้เหี้ย อยู่ดีมึงจะฆ่าอยู่ดีเลขตัวหลังจะขึ้นหรอไอ้สัตว์เลขหวยอ่ะ มันไม่ขึ้นให้มึงหรอกไอ้เหี้ย จะฆ่ากูทำเหี้ยอะไรอยากด่าสักสองถามทีที่ไอ้เหี้ยกูโมโหแล้วต้องระบายกับไอ้พวกน้องแดงที่ตะ กับน้องยังไม่ก็น้องน้ำเงิน กูดูก่อนแต่ตามกี้แม่งน้องเขียวแม่งห้าวอ่ะ จุบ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 จับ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  จับจับของกู ของเฮ้ยน้องเขียว น้องเขียวอยากไปคุยกับรากม่วงใช่ไหมถึงมองหน้าพี่อ่ะ ปึ๊บปึ๊บแตกไอ้น้องเขียวบอกแล้วอยากคุยรากม่วงคือก็ ก็บอกพี่ก็ได้ไม่ต้องมาทำแบบนี้กับพี่ไม่ต้องส่วนพี่เดี๋ยวพี่พาไปคุยรากม่วงทันทีเลย โอ้ตุ๊กตาบาร์บี้แกไม่ค่อยชอบไอ้พวกตุ๊กตาบาร์บี้เป็นเนี่ย เล่นแบบอ่อนๆมาพอแล้วต้องเอาจริงให้เด็กมันดูซะหน่อยเดี๋ยวเด็กมันจะบอกว่าไก่ แล้วก็อีกช่วงนี้แม่งก็กูไม่เข้าใจคนจริงๆว่ะกูเชื่อเปล่าคือกูบอกไปเว้ยว่ากูอ่ะไม่อยากสู้กูนึ่งๆกูคิดกูไม่อยากนึ่งๆกับใคร แต่มึงเชื่อเปล่าแม่งมีคนมาคอมเมนต์อยากหนึ่งหนึ่งอยากหนึ่งหนึ่ง คือมึงแค่คนไทยอยู่ไหม กูอยากเข้าใจกูอยากรู้อ่ะมึงแค่คนไทยอยู่ไหม คือกูว่ากูพูดแบบภาษาไทยแบบ ไม่ใช่ภาษามนุษย์ต่างดาวนะเนี่ยโอ้ยแต่ก็ไม่แน่คนอาจจะฟังกูแบบเป็นภาษามนุษย์ต่างดาวได้ เพราะเสียงที่กูพูดมามันก็พูดไม่ค่อยชัดอยู่แล้ว คนอาจจะฟังกูเป็นเสียงกระปริกกระติกกระติกกระลิกคึกแบบนี้ก็ได้ เฮ้ เดี๋ยวมึงเจอที่ นี่ดอกม่วง อุ้ยมีทองตั้งเยอะตั้งแยะกูเป็นนักขุดทองเอาเว้ย เฮ้ กูเนี่ยนักขุดทองระดับตำนาน บอกเพื่อนเลย ฮึเชิญห้าได้ตามใจ จนลอย ไอ้สัตว์ไม่ลอย เดี๋ยวนะ คือ คืออะไรคุณเห็นนี่ไหมคือผมเมนี่ แล้วคือมันไม่ลอย มันหมายความว่าเหี้ยวะ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยปกติมันจะลอยแล้วกูก็จะ รู้สึกเคิมๆก็จะไปเห็นดาวก็จะบอกว่าโอ้ของดีทุยสัตว์ทัวลอยไม่ใช่กัญชา กูรู้สึกเหมือนจะอารมณ์เสียกันวะ กูรู้สึกอารมณ์เสียหลายอย่างแล้วเน็ตเป็นเหี้ยอะไรโซซับเป็นเหี้ยอะไรเดี๋ยวก็ตบแม่งหรอกไอ้เครื่องที่แล้วแม่งยังทำนิสัยดีกว่าไอ้พวกเหี้ยนี่อีก อันนี้แรมหกนะไม่ใช่แรมสี่แรมห้าเลยไม่ใช่แรมหนึ่ง บอกห่า จะบอกนะไอ้เหี้ยโซซับแรมสูงแค่ไหนแม่งก็เหี้ยอยู่ดี มึงกล้าตีเหรอมันกล้าตี โอ้โหไอ้เหี้ยตีแม่งไม่ตาย กูรู้สึกโมโหเนี่ยกูถึงแบบบายอ่ะ เป็นเหี้ยไม่รู้คุณเห็นไหมคือแบบปกติอ่ะมันแค่ตรงกลางมันก็ลอยแล้ว ที่กูจะมาทดสอบหน่อยว่าคือเป็นเพราะเน็ตเยอะเป็นเพราะเหี้ยอะไร ขอตัดคลิปไปก่อนกันครับโอเคก็ตัดมาครับเหมือนน้อง เหมือนเพื่อนเราจะโชว์เทปเก็บแล้วครับ ใครป่าน้ำแข็ง ป่าทำเหี้ยอะไร กูรู้สึกโมโหกับทุกสรรพสิ่งกับทุกอย่างแล้วที่จะโมโหได้ตอนนี้เราดูเพื่อนเราตบมันกัน เออชนะไอ้เหี้ยวันนี้รู้สึกอารมณ์เสียรู้สึกแบบมีทุกอย่างให้กูเสียอะต้องแดกน้ำดำก่อนแบบแดกน้ำดำแป๊บนึง โอเคแดกน้ำดำแป๊บหนึ่ง แดกเสร็จแล้ว คือคลิปนี้กูก็ไม่ได้เล่นเก่งเลยไม่ได้เล่นเก่งเลย และหนึ่งโซซับเหมือนจะเน็ตเทียด้วย อีกไม่นานไอโซซับคืนนี้จะตามไอเครื่องนั้นนะไอเครื่องเก่ากูแหละ เขาบอกว่าแรมหกเล่นลื่นเล่นลื่นลื่นมากเลยลื่นแบบถึงกับแบบแบบ ไอเหี้ยของลอยกูแม่งไม่ลอยเป็นเพราะเน็ตเปล่าก็ไม่รู้ไอเหี้ย แล้วก็วันนี้ก็จะพูดซะหน่อยว่าแบบขอบคุณนะคนที่ให้กุญแจผมมาแล้วขอบใจด้วยครับ ส่วนเรื่องชิ้นส่วนกุญแจไม่ต้องให้ครับรู้สึกแบบเกรงใจ จึงงั้นผมก็แบบอยากต้องพูดคำแบบ ที่คุณต้องรู้กันนะครับ นั่นคือ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามช่องกูด้วย ไอ้เหี้ยพูดเหมือนไม่มีแรงอ่ะคือกูก็ไม่มีแรงอ่ะแต่คือกูพยายามพูดให้ไวๆอ่ะ พูดไม่ชัดแต่ก็ยังจะพูดให้ไว้ให้เขาฟังไม่เข้าใจเออ คนอย่างกูเนี่ย <coughs> และเตือนอย่าลืมนะครับว่าให้เพื่อนท่านติดปีดจากสวรรค์ลงมาเพื่อกดติดตามช่องกูด้วยกันครับ จึงงานถึงไว้สมควรนะครับ นั่นคือผมขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้กันครับคุณผู้ชม